กำไรแล้วครับผม
สวัสดีครับ ผม trader dome นะครับผม วันนี้ถือโอกาสเป็นคลิปแรกนะครับในการที่ผมมาพูดเกี่ยวกับการเทรด การสอนและการแนะนำการเทรด IQ Option นะครับผม โดยส่วนตัวผมนะครับ มีประสบการณ์การเทรดประมาณ 3 ปีด้วยกันนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วผมจะอยู่ในตลาด Forex นะครับ แล้วก็ตลาดหุ้น แต่วันนี้เนี่ยผม มีโอกาสได้ลองศึกษา IQ Option นะครับ แล้วผมรู้สึกว่าตลาดนี้เนี่ยมีความน่าสนใจ แล้วก็มีความท้าทายมากๆนะครับสำหรับคนที่รักการเทรดอย่างผม แล้วก็พวกคุณทุกท่านนะครับ สิ่งที่ผมจะนำมาถ่ายทอดให้กับทุกคนนั้น จะเป็นการถ่ายทอด ที่มาจากประสบการณ์โดยตรงนะครับ สิ่งที่ trader ทุกคนจะต้องเจอนะครับ เรื่องแรกเลยที่ผม สามารถพูดได้เลยว่าคุณต้องเจอแน่ๆเลยคือมันผิดทางอะ และวิธีแก้ปัญหาของ trader มือใหม่ รู้ไหมครับคืออะไร คุณก็ยังคง เชื่อมั่นในหลักการเดิมของคุณ และคุณก็ทำการซื้อในวิธีการเดิมคุณ ทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ออกมาหลังจากนั้นก็คือ คุณก็จะล้างพอร์ตแล้วก็ขาดทุน ไปในที่สุด ข้อที่2นะครับ เมื่อคุณทำกำไร จากตลาดนี้ได้แล้ว เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับ พวกคุณทุกคนก็คือ คุณก็จะ ต้องการทำกำไรที่ต่อเนื่องให้มากขึ้น มากขึ้นแล้วก็มากขึ้นไปเรื่อย ซึ่งบางทีมันอาจจะทำให้เป้าหมายที่คุณวางไว้ จากเดิมคุณตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะต้องกำไร 10% พอคุณได้ถึงเป้าหมายแล้ว คุณก็จะ เฮ้ย ในเมื่อเราทำได้ ในเมื่อเราทำได้ใช่ไหมครับ เราก็จะทำได้อีกใช่ไหม ซึ่งคุณระวังนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผม แล้วก็เกิดขึ้นกับหลายคน สุดท้ายแล้วคุณก็จะ เสีย และคุณก็จะขาดทุนในอนาคต นะครับ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องระวัง ข้อที่3นะครับ การควบคุมอารมณ์ เมื่อคุณอยู่ในสภาวะที่ คุณกำลังขาดทุน คุณจะควบคุมอารมณ์ยังไง ให้คุณกลับมา เทรดได้ใหม่ หรือทำกำไรได้อีกครั้ง นะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่คุณจะต้องเจอ ข้อที่4 ทำตามแผนที่วางไว้ และยึดมั่นในแผนนั้น เมื่อแผนมันถูกต้องแล้ว คุณจงยึดมั่นในแผนนั้นอย่าเปลี่ยนแผนนะครับ สำคัญที่สุดของ การเทรด ในตลาด IQ Option ก็คือ คุณต้องมีวินัยทางการเงิน ทุกครั้งนะครับ เพราะถ้าเกิดคุณหลุดแผนเมื่อไหร่ จากที่คุณบอกว่าคุณกำไร 10% แล้วคุณจะเพิ่มกำไร นี่คือคุณหลุดแผน โอกาสที่คุณจะกลับมาเสียราคาทุนอีกครั้งมีสูงนะครับ หรือ ถ้าคุณตั้งเป้าหมายว่าคุณจะเสียไม่เกิน 10% หรือ 20% ของพอร์ต แล้วคุณเสียถึง เป้าหมายที่คุณวางไว้แล้วเนี่ย สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือ คุณต้องหยุดนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตอนนี้เนี่ยคู่เงิน USD แคนาดานะครับ ลักษณะจะเป็นเทรนขาลงนะครับผม แต่ทีนี้เนี่ย โดยวิธีการของผมนะครับ ก่อนอื่นนะผมจะ ดูคู่เงินก่อนนะครับ ว่าคู่เงินไหนเนี่ยที่เหมาะกับการเทรดนะครับ ซึ่งผมบอกได้ว่า หลักๆการเทรดเราจะเทรดกันอยู่ คู่เงินสกุลหลักอยู่ไม่กี่คู่เงินนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมี นิวซีแลนด์นะครับ ออสเตรเลียนะครับ ฟรังก์สวิสนะครับ CAD แคนาดานะครับ ซึ่งถ้า คู่เงินเหล่านี้เนี่ยจับคู่กันนะ ถือว่าเป็นคู่เงินที่เหมาะกับการเทรดนะครับ หรือแม้แต่เงินเจนครับเยนของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เงินปอนด์ของอังกฤษนะครับ ซึ่งถ้าปอนด์จับคู่กับ เยนหรือในคู่เงินต่างๆที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ สามารถที่จะเทรดได้นะครับ เป็นคู่เงินที่นิยมเทรด นะครับ คราวนี้ผมก็จะเปิดคู่เงินแต่ละคู่เงินออกมานะครับ เพื่อมาดูว่าคู่เงินไหนนะเหมาะกับการเทรด ในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะวิธีการของผมก็คือเราจะดู เทรนใหญ่นะครับ เทรนหลัก ซึ่งผมจะนิยมใช้ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ เพื่อดูว่าตอนนี้ รูปแบบของคู่เงินนี้เป็นเทรนขาขึ้นหรือขาลงนะครับ ซึ่งถ้าคุณดู ตอนนี้นะครับ สังเกตเห็นไหมครับ จะมีลักษณะของเทรนขาขึ้นนะครับ แต่ กราฟเนี่ยในช่วง มีลักษณะของการใกล้จะกลับตัวนะครับ เป็น sideway ที่ เตรียมพร้อมที่จะกลับตัว หรืออาจจะขึ้นต่อก็ได้นะครับ ซึ่งมันยังไม่ confirm ผมก็จะ ขอละเว้นคู่เงินนี้นะครับ คราวนี้เรามาดู ที่คู่เงิน EUR GBP นะครับ ยูโรปอนด์นะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ย มีลักษณะของการ เป็นเทรนขาลงนะครับ เห็นไหมครับ ซึ่ง จุดเข้าซื้อเนี่ย เราก็ต้องไปดูที่ time frame 1 นาทีนะครับ เพื่อจะดูว่าเราจะเข้าซื้อหรือเข้าทำ ออเดอร์บริเวณ ตรงไหนนะครับ แต่ค่อนข้างจะชัวร์ว่าตอนนี้เป็นเทรนขาลงแน่นอนนะครับ เมื่อมาดูที่ time frame 1 นาทีนะครับ เพราะเราเป็นการเทรดแบบ binary นะครับ เราจะเล่นกันแค่กราฟ 1 นาทีนะครับ ก็คือ 1 แท่งเท่ากับ 1 นาที ราคาอยู่ในจุดของแนวรับ ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญ นะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยถ้าเราจะโฟกัสที่การ เข้า ออเดอร์ในขาลงเนี่ย ถือว่ายังเป็นจุดที่ยังไม่เหมาะแก่การเทรดณเวลานี้นะครับ เห็นไหมครับถ้าเราจะเข้าทำเนี่ยเราต้องเข้าทำในบริเวณที่ด้านบนนะครับ เห็นครับนี่ครับนี่อันนี้คือโดจินี่คือรูปแบบของการกลับตัวนะครับ ซึ่งถ้าเราจะเข้าทำ ในคู่เงินนี้เราต้องรอให้ราคาวิ่งกลับขึ้นมาก่อนนะครับ หรือถ้าเรียกกันอีกทีอีกอย่างก็คือการ retest ราคานะครับณตอนนี้เราก็ต้องโอเคเรายังไม่เทรด ในคู่เงินนี้นะครับ เรามาดูที่คู่เงิน USD CAD นะครับหรือว่า ดอลลาร์กับ แคนาดาดอลลาร์นะครับ จะสังเกตได้ว่า ลักษณะ ของคู่เงินนี้เนี่ย เห็นไหมครับ กราฟวิ่งย้อนกลับมาชนในเส้น ค่าเฉลี่ยนะครับ ซึ่งจะเป็น เส้น moving average ซึ่งผมจะใช้บ่อยนะครับสำหรับดูการกลับตัวของกราฟนะครับ ซึ่งรายละเอียดผมจะอธิบายทีหลังนะครับ หลักๆเนี่ยอยากให้ทุกคนลองไปใช้กันก่อนนะครับ เส้นค่าเฉลี่ย 15 30 แล้วก็ 60 นาทีนะครับ สังเกตไหมครับว่าเมื่อแท่งกราฟเนี่ยเมื่อชนกับเส้นค่าเฉลี่ย 60 นาทีนะซึ่งเป็นสีแดงนะครับ กราฟจะเกิดการดีดตัวลงนะครับ จะมีลักษณะของการที่เป็นโดจิตรงบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เกิดการกลับตัวนะครับซึ่ง แนวโน้มที่จะเป็นขาลงตรงนี้ มีสูงมากๆเลยนะครับ โอเค คราวนี้ผมก็ลองมาดูที่ time frame ใหญ่ก่อนก็คือ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ เพื่อจะให้ดูว่า กราฟคู่เงินนี้เนี่ยเป็นเทรนขาลงจริงหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ เมื่อผม ตีเส้นแล้วเนี่ยจะสังเกตได้ว่า ยอดไฮของแต่ละจุดเนี่ย มันมีระดับที่ลดลงนะครับ เห็นไหมไฮมันต่ำลง ทั้งหมดเลยนะครับ นั้นแนวโน้มของคู่เงินนี้เนี่ยเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงนะครับ ซึ่งเหมาะแก่การใช้คำสั่ง ลงนะครับหรือว่าขายหรือ sell นั่นเองนะครับผมถ้าใน ภาษาของ Forex ก็เราจะเรียกว่า sell นะครับ โอเคผมจะทำการ เข้าซื้อนะครับ ผมจะซื้อที่ 50 นะครับ ผมใช้เงินบาทนะครับ ก็จะเป็น 50 บาท กดคำสั่งซื้อนะครับผมจะไม่ค่อยถนัดเรียกซื้อหรือขาย ผมจะเรียก sell หรือ buy นะ ถ้า buy เนี่ยคือขาขึ้น ถ้า sell คือขาลง นั้นผมจะขอเรียกว่าผมใช้คำสั่งในการ sell นะครับ คราวนี้เรามารอดูผลลัพธ์กัน จะสังเกตได้ว่าตอนนี้กราฟแท่งเทียนกำลังลงนะครับ เพราะว่าเมื่อแท่งเทียนเนี่ยสัมผัสกับเส้น moving average 60 โดยส่วนใหญ่ถ้าสังเกตดีๆนะครับว่าเมื่อสัมผัสแล้วเนี่ยมันจะกลับตัวเกิดการชนและเกิดการกลับตัวของราคานะครับ โอกาสที่จะเข้าทำแล้วถูก มีสูงนะครับผม เห็นไหมครับ กราฟกลับตัว กำไรแล้วครับผม เพียงเท่านี้เนี่ยผมก็คิดว่า ทุกคนก็สามารถที่จะทำกำไรจากการเทรด ในตลาด IQ Option ได้แล้วนะครับผม สังเกตคู่เงิน USD แคนาดานะครับ จะสังเกตได้ว่าที่เมื่อสักครู่ผมอธิบายไปว่า แนวโน้มของคู่เงินนี้เป็นขาลงใช่ไหมครับ อันนี้ผ่านมาประมาณสัก 10-15 นาทีได้นะครับ กราฟเป็นกราฟขาลงนะครับผม เห็นไหมครับ และลงยาวๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าผมทำการ ใช้คำสั่ง sell ต่อเนื่องกันมาเนี่ย คุณสังเกตนะครับ ลองนับดูนะ ตั้งแต่ผมเข้าซื้อในบริเวณผมน่าจะประมาณนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ คุณลองนับแท่งแดงนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 แท่งนะครับ แต่แท่งเขียวเนี่ย มีทั้งหมดแค่ 4 แท่งเองนะครับ เท่ากับว่าถ้าเกิดผมซื้อ 20 ครั้งเนี่ย ผมจะมีโอกาสถูกทั้งหมด 16 ครั้งด้วยกันนะครับ ซึ่ง เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากๆเลยนะครับ ผมคิดว่าเทคนิคที่ผมได้บอกไปนะครับ ให้กับทุกคน ผมเชื่อว่าทุกคนถ้าเอาไปทำตามอย่างมีวินัยนะครับ แล้วก็ใช้อย่างสม่ำเสมอ ทุกคนสามารถที่จะทำกำไรจากตลาดนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ
ถ้าเพื่อนๆ รู้สึกว่าฟังแล้วได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ